วันนี้เก็บบรรยากาศการทำงานของที่ร้านมาฝากกันนะครับ ก็ให้ดูงานแบบรวมๆเลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างช่วงล่าง เวลาที่รถมาถึงเนี่ยก่อนที่เราจะพ่นกันสนิมอันดับแรกเลยนะครับ และสำคัญมากที่สุดเลย ก็คือเรื่องของการล้างช่วงล่างเนี่ยแหละ ถามว่าสำคัญยังไงก็ลองดูช่วงล่างรถคันนี้ครับ ทั้งโคลนทั้งทรายทั้งอะไรเนี่ยก็ติดเต็มช่วงล่างเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันมีคราบน้ำมันรั่วด้วยนะครับ มันทำให้เกิดการพอกตัวของโคลนที่มันจับตามช่วงล่างค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ล้างยากมากๆเลยนะครับ ที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องของการล้างช่วงล่างเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล้างช่วงล่างไม่สะอาดไม่เกลี้ยงเนี่ยเวลาพ่นน้ำยากันสนิมไปเนี่ยประสิทธิภาพในการจับตัวมันก็จะไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างที่มันติดความมันมาเยอะๆ อันเนี้ยก็ต้องเคลียร์ผิวให้ดีก่อนที่จะ เอาไปพ่นกันสนิมเลยนะครับ อ่ะล้างช่วงล่างเนี่ยเราก็จะใช้น้ำยานะครับในการสลายคราบมันสลายคราบโคลนแบบนี้ทุกๆคันนะครับ อันนี้เป็นคันที่2แล้วก็เอาขึ้นล้างช่วงล่างก็จะใช้ตัวน้ำยาแบบนี้นะครับในการช่วยสลายคราบอย่างที่บอกก็คือถ้ามันมันนะครับมันก็จะพ่นไม่ติดเนาะหลังจากนั้นก็จะมาเข้ารายการขัดนะครับ ก่อนที่จะพ่นกันสนิมเนี่ยพวกสนิมที่มันเยอะๆมากๆเนี่ยเราก็จะขัดให้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเป็นหนักมากๆทั้งคันจริงๆอ่ะอาจจะต้องเปิดคอร์สงานของการขัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ปกติเนี่ยโดยทั่วๆไปเราก็จะขัดฟรีให้ 4 จุดใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือซุ้มล้อทั้ง 4 เนาะ และเมื่อเราล้างช่วงล่างสะอาดแล้วไม่มันแล้วนะครับ แล้วก็ขัดสนิมในจุดที่สมควรจะขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นิดนึงนะ ถ้ามันเป็นแค่สนิมจุดๆที่ผิวนิดๆหน่อยๆเนี่ย บางทีเราไม่ได้ขัดนะ เพราะว่าการไปขัดเท่ากับเป็นการไปเปิดแผลนะครับ โอเค หลังจากที่เราขัดผิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการพ่นนะครับ เราก็จะพ่นให้แบบเต็มพื้นซุ้มล้อดุมล้อพวกนี้ก็พ่นให้หมดเลย แต่ถ้ารถใหม่ๆนะครับ เราก็จะบล็อกพวกบาร์โค้ดให้ด้วย แล้วก็หุ้มโช้คให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีรถใหม่ๆเนี่ยมันยังอยู่ใน warranty ของรถป้ายแดงเนาะ เราก็จะปกป้องสิทธิ์ให้กับลูกค้านะครับ ก็จะแปะพวก label ต่างๆที่แปะชิ้นส่วนช่วงล่าง แล้วก็หุ้มโช้คหุ้มอะไรให้นะครับ ลูกค้าก็สบายใจได้นะครับ แต่ส่วนถ้ารถเก่าๆ พวก label หลุดหายไปหมดแล้วนะครับ โช้คก็เก่าแล้ว ถ้าลูกค้าอยากให้พ่นแบบเต็มพื้นไปเลย ก็จัดไปครับ แจ้งได้ครับ พ่นให้ได้อยู่แล้วนะครับ